ด่วนวันนี้เริ่มแล้วร่องมรสุมกลับมาพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนพร้อมรับมือฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งใต้ฝนเพิ่มอัปเดตพื้นที่เสี่ยงเจอฝนวันนี้ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งในขณะที่ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลังจากนั้นให้เตรียมตัวรับมือกับฝนชุดใหม่เนื่องจากลมมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ทุกภาคทั่วไทยจะมีฝนตกกันแบบชุ่มฉ่ำตลอดทั้งวันทั้งคืนลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใดจะเกิดขึ้นในช่วงไหนและพื้นที่ใดต้องเตรียมตัวรับมือกันบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
วันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดนำความชื้นปกคลุมประเทศไทยตอนบนภาคใต้และทะเลอันดามัน อีกทั้งอิทธิพลของร่องมรสุมหรือร่องฝนที่ค่อยๆขยับต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในวันนี้ โดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณอ่าวตังเกียและประเทศเวียดนามตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วในบริเวณตอนกลางของภาคพื้นที่จังหวัดระนองพังงาและภูเก็ต หลังจากนั้นในช่วงบ่ายของวันนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกแถบชายฝั่งและภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง จากนั้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นโดยมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับในค่ำคืนของวันนี้ในช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายกำแพงเพชรสุโขทัยตากและพิษณุโลกอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สา สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลองพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันยังคงมีกำลังปานกลางโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ทะเลอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องร่องมรสุมหรือร่องฝนจะเคลื่อนตัวต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ดึงดูดทำให้ลมมรสุมพัดพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังแรงขึ้นเล็กน้อยทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตามโมเดลจะเห็นได้ว่า ในวันที่ ห้า มิถุนายนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง และภาคใต้ฝั่งตะวันตก หลังจากนั้นในช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตก และภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ สำหรับในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำตามโมเดลจะเห็นได้ว่ากลุ่มเมฆฝนยังคงเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในหลายพื้นที่ แนวโน้มฝนจะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม แสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้ม จนถึงสีแดง ซึ่งเกิดขึ้นได้ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับในช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกตอนบน หลังจากนั้นตามโมเดลจะเห็นได้ว่าลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีกำลังปานกลางอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่งผลทำให้ในวันที่ หก มิถุนายน จะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งในทุกภาค โดยส่วนใหญ่ฝนจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ บางพื้นที่อาจมีฝนในช่วงดึกส่วนมากในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งลมมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องตามลำดับ ทั้งนี้เนื่องมาจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก และจะเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ ในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า มิถุนายน จะส่งผลทางอ้อมเหนี่ยวนำดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเรามีกำลังแรงขึ้น ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ จะค่อยๆมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม โดยภาพรวมจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ซึ่งสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักต่อเนื่องยาวๆจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนเลยทีเดียว หลายพื้นที่ต้องเตรียมตัวรับมือเฝ้าระวังฝนตกชุกหนาแน่นที่จะเกิดขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่ฝนยังคงเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ บางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกและช่วงเช้าของอีกวัน ทั้งยังอาจมีลักษณะฝนตกแช่ยาวนานหลายชั่วโมงติดต่อกัน เสี่ยงต่อการเกิดมวลน้ำสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับมือเฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มิถุนายน คาดว่าเป็นช่วงที่ร่องมรสุมจะขยับตัวขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและประเทศเวียดนาม ในขณะที่ลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของประเทศ ซึ่งเป็นฝั่งรับลมมรสุมมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง ได้แก่บริเวณภาคเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง และภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องส่วนบริเวณภาคใต้ตอนล่างการกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลงตามลำดับ เรียกได้ว่าแทบไม่มีฝนเกิดขึ้นเลย บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าลมมรสุมพัดนำความชื้นปกคลุมฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของประเทศ จึงยังคงทำให้มีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในบริเวณดังกล่าว หลายสาเหตุปัจจัยจะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง สิบห้า วันข้างหน้า ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนนะคะ เพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นขอให้ทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง และดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังก่อนออกจากบ้านอย่าลืมพกร่ม พกเสื้อกันฝนติดตัวไปด้วยนะคะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ